อริยสัจสี่หมายถึง ความจริงของชีวิตสี่ประการ ข้อที่หนึ่งคือ ทุกข์ หมายถึงความไม่สบายใจในการใช้ชีวิต เช่น การเกิด แก่ เจ็บ ตาย หรือความผิดหวังที่เราทุกคนต้องเจอ ข้อที่สองคือ สมุทัย คือสาเหตุของทุกข์ ซึ่งเกิดจากความอยาก ความยึดติด และการอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเรา ข้อที่สามคือ นิโรธ หมายถึงการดับทุกข์ ถ้าเรารู้จักปล่อยวางความอยากของเรา ใจของเราจะสงบและมีความสุขมากขึ้น และข้อสุดท้ายคือ มรรค คือหนทางดับทุกข์ หรือการใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง มีสติ คิดดี พูดดี และทำดี อริยสัจสี่จึงสอนให้เราเข้าใจชีวิตและอยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์เกินไป